ถ้าพูดถึงเรื่อง sex เนี่ยนะฮะของกลุ่ม LGBT เนี่ยพี่ว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมนะก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับกระเทยก็ชอบผู้หญิงได้ทอมก็ชอบกับเกย์ได้นั่นแสดงเห็นว่าทุกอย่างมันไม่ต้องสอดคล้องกันใช่ไหมครับ ประเด็นก็คือเขามองว่าเรื่องของอาชีพ sex work สมัยก่อนนะเป็นคนที่มีความรู้พื้นฐานน้อย ถ้าพูดถึงเรื่อง sex เนี่ยนะฮะของกลุ่ม LGBT เนี่ยพี่ว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมนะประเด็นที่ถามวันนี้ที่ถามว่า sex ของ LGBT มันเป็นยังไงมันมาจากหลักการสากลแบบนี้คือเรื่องของตัวตนที่เราจะตอบว่า gender identity เราเป็นอะไรอย่างเช่นว่าเราไปถามกระเทยคนหนึ่งหรือเป็นหญิงข้ามเพศเขาบอกเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ sexual orientation เขาเป็นอะไรเขาก็บอกเขาชอบผู้ชายแต่ในวันหนึ่งถ้าผู้กระเทยคนนั้นไปตอบว่าเขาเป็นผู้หญิงในหลักการที่ไปที่สมองคือ gender identity เนี่ยแล้วก็ไปบอกว่า sexual orientation เขาชอบผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับกระเทยก็ชอบผู้หญิงได้ทอมก็ชอบกับเกย์ได้นั่นแสดงเห็นว่าทุกอย่างมันไม่ต้องสอดคล้องกันใช่ไหมครับเพราะงั้นถ้าถามว่าเราไปถามคนรักต่างเพศบ้างล่ะคุณพ่อคุณแม่ชอบกันก็เป็นรักต่างเพศหลักการรักต่างเพศก็อยู่ในเรื่องของหลักความหลากหลายทางเพศนั่นเองเพราะงั้นส่วนหนึ่งที่เราเข้าใจว่าความหลากหลายทางเพศจะหมายถึง LGBTIQN+ นี่ไม่ใช่นะมันหมายถึงคนที่เป็นรักต่างเพศด้วยเพราะงั้นถ้าเราจะขมวดให้สั้นว่าคำว่า sex ของ LGBTIQN+ นี่เป็นยังไงก็เป็นหลักการโซจี้นี่แหละคือเราต้องตอบตัวเราว่าเป็นอะไรและเรามีรสนิยมทางเพศหรือความดึงดูดทางเพศเนี่ยความเสน่หาทางเพศเนี่ยเราเป็นอะไรนี่คือข้อที่เราจะตอบว่า sex ของ LGBTIQN+ เนี่ยเป็นยังไงก็เป็นโดยปกติเท่านั้นว่ารสนิยมทางเพศเขาชอบแบบไหน แล้วก็ไม่ได้ต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เขาเป็นตัวตนด้วยอย่างเช่นเราบอกไปแล้วว่าคนเป็นกระเทยก็ไม่จำเป็นต้องชอบกระเทยก็ชอบผู้หญิงได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราถามว่ารสนิยมของ LGBT IQN+ เนี่ยมันแตกต่างกับคนอื่นอย่างไรคนอื่นเนี่ยคงจะหมายถึงเรื่องของชายหญิงทั่วไปเนาะเพราะงั้นถ้าเราพูดแบบนี้ปั๊บแล้วเราก็ถามกลับกันสิว่าแล้วชายหญิงทั่วไปมีรสนิยมแตกต่างกับ LGBT ยังไงเราถามกลับกันได้นะแท้จริงไม่มีความแตกต่างเนื่องจากว่ารสนิยมเนี่ยคือเขาเรียกว่ารูปแบบพื้นฐานทางอารมณ์มันเป็นรูปแบบเฉยๆเรามีความพึงพอใจเรามีแรงดึงดูดทางเพศกับสิ่งอะไรที่เรามองเห็นนั่นคือความสุขถ้าเราทำในสิ่งที่ชอบได้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความอิสระเนาะแต่ถ้าเราชอบในสิ่งที่ทำเนี่ยเขาเรียกมันเป็นความสุขจริงไหมเพราะงั้นไอความสุขก็คือรสนิยมนั่นเองแสดงว่า LGBTIQN+ เนี่ยหรือแม้แต่ชายหญิงทั่วไปเนี่ยเขามีรูปแบบพื้นฐานทางอารมณ์เท่านั้นซึ่งเขาจะส่งผลว่าเขาจะมีแรงดึงดูดเสน่หาอย่างไรต่อสิ่งที่เขามีความสุขเนี่ยเพราะงั้นจะถามว่าคำถามเนี่ยคือเป็นคำถามที่เพราะเราไม่ได้มีความแตกต่างกันมันแค่เป็นรูปแบบพื้นฐานทางอารมณ์อย่างหนึ่งในเรื่องของรสนิยมหรือ sexual orientation เท่านั้นคำว่า sexual orientation ก็เป็นเหมือนปฐมบทของความสุขเมื่อเรามีความสุขเนี่ยเราจะมีความคิดอัตโนมัติทันทีเลยว่าความสุขที่เราต้องการเนี่ยมันคืออะไรมันบ่งบอกด้วยความรู้สึกที่อยู่ภายในชายกับหญิงก็มีแบบหนึ่ง LGBT ก็มีแบบหนึ่งและในขณะเดียวกัน LGBT ก็มีรูปแบบพื้นฐานทางอารมณ์ที่ก็ไม่ได้เหมือนกันด้วยนะเป็นไปตามรูปแบบพื้นฐานเพราะงั้นข้อนี้เราไม่ต้องมากำหนดว่ามีความแตกต่างกันเช่นไร จะตอบได้ตรงๆว่าครั้งที่ผ่านมาในโลกแห่งความเป็นจริงในอดีตการเลยนะเรามองว่าถ้าเราเกิดมาเป็นชายรักชายเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยเขาลากเข้าไปเลยว่าไอ้พวกนี้เสี่ยงหมดยังไม่ดูเรื่องของพฤติกรรมทางเพศเลยนะคือสมัยก่อนภาษาศาสตร์มันมีเรื่องง่ายๆว่าความเสี่ยงมาจากกลุ่มเสี่ยงนี่พี่ขอให้ใช้หลักประมาณ 10-20 ปีเลยนะมันเป็นภาษาศาสตร์หนึ่งว่าถ้าเรามองไปว่าคนนี้เป็นหญิงรักหญิงแปลว่ากลุ่มเสี่ยงมองว่าชายรักกับชายมีเพศสัมพันธ์กันแปลว่ากลุ่มเสี่ยงโดยที่เรายังไม่รู้เลยว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยเสี่ยงหรือเปล่าแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเขามองว่าไอ้กลุ่มเสี่ยงเนี่ยเขาแยกออกกับคำว่าพฤติกรรมเสี่ยงเพราะงั้นความหมายก็คือคนที่จะมีความเสี่ยงทางด้านเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องมีพฤติกรรมเสี่ยงพอพฤติกรรมเสี่ยงมาจับเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยแสดงให้เห็นว่าทุกกลุ่มทุกคนมีโอกาสเสี่ยงหมดถ้าเขาอยู่ภายใต้พฤติกรรมเสี่ยงพฤติกรรมต่างๆเนี่ยถ้าเราเอาลากความว่าพฤติกรรมเสี่ยงมาใส่เนี่ยมันจับกับคนทุกเพศหมดเลยนะทุกอย่างหรือแม้กระทั่งการใช้ยาเพราะงั้นพฤติกรรมของความเสี่ยงของ LGBT ก็ไม่ได้มีความเสี่ยงที่ไปแตกต่างจากชายหญิงทั่วไปเลยเพราะตรงนี้มันเป็นเรื่องของ so far so good นะมันเรียกว่าจะดีขึ้นสิ่งที่ดีขึ้นทั้งหมดก็คือจะไปตอบโจทย์เมื่อสักครู่นี้เองว่าเราจะตัดคำว่ากลุ่มเสี่ยงออกเรื่อง stereotype แล้วเราจะผลักเข้าไปหาเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงเพราะงั้นถ้าเราผลักเข้าพฤติกรรมเสี่ยงเมื่อไหร่คำถามที่เราถามข้อนี้ก็จะตอบว่าเสี่ยงทุกเพศเสี่ยงทุกอย่างถ้าคนคนนั้นมีพฤติกรรมเสี่ยงดังที่เราได้ชี้แจงไปประมาณ 4-5 ประเด็นนั้น Sex worker เคยถูกกฎหมายมาในอดีตการตั้งแต่สมัยรศ112นะเราเคยมีมาแล้วประเด็นก็คือเขามองว่าเรื่องของอาชีพ sex work สมัยก่อนนะเป็นคนที่มีความรู้พื้นฐานน้อยคนที่ไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรไม่มีความรู้สติปัญญาอ่อนด้อยอะไรเงี้ยเขาเขียนแบบนั้นนะจึงต้องผลักแบบนั้นแต่ในวันนี้การที่โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเราได้ยินคำนี้บ่อยนะ sex work is work นะมันคืออาชีพหนึ่งเข้าใจปะมันคืออาชีพหนึ่งอาชีพการขายบริการเนี่ยเราไม่ได้ขายอวัยวะเพศนะเราขายบริการเราไปมีเพศสัมพันธ์กันในการขายบริการเนี่ยเรากลับมาแขนขาเราอยู่ครบนะไม่ได้แขนหายขาหายนะมันอยู่ครบหมดมันเป็นการให้บริการอย่างหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นอาชีพเพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดว่ามันเป็นอาชีพแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากำลังทำวันนี้อยู่เนี่ยไม่ใช่ใช้คำว่าสนับสนุนนะเรากำลังอยู่ในกระบวนการแก้ไขกฎหมายเลยเพื่อจะทำให้ sex work solution นั้นประเทศไทยเราเนี่ยจะออกไปในแง่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามต่อไป